ก็โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Time-line นะ วันนี้เรากลับมากันอีกแล้วกับเกม Slendrina นั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะสำหรับเกมนี้ และสุดท้ายของเราคือThe Swamp นั่นเอง อารมณ์แบบปลาดิบแฉะเลย ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค ในเมื่อเป็นด้านสุดท้ายแล้วเราจะเล่น hard กันเลยนั่นเอง มา วันนี้เราจะลอง hard ครั้งแรกนะ เขาบอกว่ารถเราเสียหาย เราต้องหา item 6อย่างเพื่อซ่อมมันทำให้มันทำงานอีกครั้ง เฮ้อ บ้าบอนะรถพังในป่าแล้วมาหาของจากป่า เป็นไปได้ยังไงกัน จะโอ้โหไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้ว มันคือป่าดิบแฉะป่ะหรือไม่ใช่ อารมณ์แบบแห้งแล้งหรือเปล่า นี่ที่มาลองนี่ผมก็อยากรู้นะว่าโหมด hard เนี่ยมันต่างจากแบบธรรมดายังไง หรือว่าเราจะเห็นแบบครั้งเดียวแล้วเราตายเลยหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน อะไรอะเจอแล้วนี่อะไรเนี่ย บ้าเอ้ยในป่ามีน้ำมัน เป็นไปได้ยังไง มีน้ำมันในป่า เฮ้ยมีกระท่อมเอ๊ะผมไม่ได้คิดไปเองนะรู้สึกว่าตัวเราเดินไวขึ้นหรือเปล่า รู้สึกวิ่งได้แบบเทอร์โบเลยตอนเนี้ย เร็วมากบอกเลย มา เฮ้ยอุ้ยโอ้โห รู้สึกว่าจะตายไวมากถ้าเกิดจ้อง ดีนะหลบทันไอ้นี่โอ้โหไง มีกุญแจรถไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าใช่แล้วแหละแบบเนี้ยคือ มีรถไม่รถเราอะพังแต่ว่าทำไมชิ้นส่วนมันมากระจายอยู่ในป่าได้วะอันนี้ไม่เข้าใจ เฮ้ยอะไรอะเจอแบบเหมือนอ้าว จะบอกว่าบ้านขนาดใหญ่ไม่ใช่ มีอะไรเนี่ยรั้วสนามสักอย่างหนึ่ง มาแปะอยู่ในนี้ มันมีได้ยังไงวะไม่เข้าใจ โอเคมาเราจะลองเข้ามาดูกันว่ามีอะไรหรือเปล่าในนี้มันมีอยู่แล้วแหละเนี่ยเมื่อกี้เห็นละเฮ้ยหูเกือบตาย ไอ้บ้าเฮ้ยรุนแรงมาก นี่เลยระดับ hard โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่ด้วย นี่เจอยางอะไรด้วยไง หูยางอะไรอันเท่าลูกบอล รถมันจะวิ่งได้จริงเหรอวะ นี่อะไรนี่อะไร หุย ตาย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะเล่นโหมด hard ให้ผ่าน สักครั้งหนึ่งก็ยังดี มันไม่ได้ยากหรอกโถแค่หันหลบใช่ไหม อุ้ย พวงมาลัย อันนี้เริ่มแปลกแล้วว่ารถเรามันคือสภาพไหนกันแน่ เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยโอ้โหนึกว่าอะไรมันมายืนแอบ นี่แค่มันหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะไม่น่าใช่น่าจะต้นไม้โอ้โหพี่แกทะลุบ้านมาหาเลยเมื่อกี้ เฮ้ยไม่น่าใช่แล้วรถเราน่าจะเป็นแค่ body รถเฉยๆมีโครงไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน มาเก็บชิ้นส่วนทุกอย่างเลย ไม่เชื่อมันยากเหรอวะ นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้อะไร สักอย่างหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับรถเหมือนเทียนเลย โอ้โหนี่ไงเจอแล้วอันสุดท้าย แม่งเอ้ยพวงมาลัยไปแล้วไม่อยู่แล้ว ว่าโคตรยากเลย โอเค แล้วรถอยู่ไหนนะ ไม่เอานะไม่ตายนะ เฮ้ยนี่ไงมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว โอ้ได้เวลาออกจากป่าเรียบร้อย โอ้โหผมบอกกันนะว่าชิ้นสุดท้ายหาโคตรยากหานานมากโอเคก็จบกันไปแล้วกับเกม Slendrina ของเรานะเราเล่นครบทุกด่านแล้วนั่นเองก็ไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็ติดตามชมนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ